Bangkok gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะไปรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะ มาทำบุญร่วมกับกองละครอีบัวกับไอ้ขวัญที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เพราะว่าละคร on air ไปแล้วกระแสออกมาแบบปังมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เลยมาทำบุญเพื่อที่จะให้ละครออกมาปัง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 โด่งดังกันไปมากขึ้นมากขึ้นเลยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวไปทำบุญต่อเลยนะคะ
ปังแน่นอนจ้า เพราะวันนี้ล่ะเขามาทั้งวัดพระศรีรัตนมหาธาตุศาลหลักเมืองวัดป่าเลไลโอ้โห และดูพี่ไก่วรายุทธสิจ้านอกจากจะมาขอพรแล้วยังมีแฟนคลับมาถ่ายรูปกับซุปตาพี่ไก่อีกด้วย
ได้ข่าวว่าผู้ชายเรื่องนี้ร่างกายกำยำซิกแพค
ขอบอกนะคะ ลูกระนาดเป็นยังไงลูกระนาดอย่างนั้นเลยค่ะ พี่ขอเรียกไอ้ขวัญกับอีบัว เพราะว่าเอาผู้ชายขึ้นหน้า
on air ไปกระแสแบบตอบรับดีมาก
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ แล้วนักแสดงทุกคนก็มีกำลังใจ
พอบอกว่าพี่ไก่เป็นผู้จัดแฟนคลับทุกคนก็แบบมีความสุขที่ได้เจอพี่ไก่
ใช่ยังดีใจนะคะ ที่ไปที่ไหนเนี่ยคนก็ยังจำได้ แฟนๆยังรักและยังเอ็นดู และให้การสนับสนุนกับละครของไก่อยู่ แต่น้องอีกคนเป็นคนดูแลคือน้องอีทนะครับเป็นคนจัดการให้หมดเลย
เต็มคาราเบล
ในละครเนี้ยบางคนบอกเห็นทั้งขี่ควายโปกข้าวสารพัดเลย
ขี่ควายเป็นไงบ้างสนุกไหม
เขาขยี้หนูฉ่ำมาก หนูตกควาย
คือก่อนถ่ายนะเขาขิงไว้ว่าแบบหนูว่าเคยขี่ควายมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยผมบอกว่าโอ้โหเก่งมากผมยังไม่เคยเลย แล้วพอเข้าไป คือตัวแค่คือ
ล่วง
จังหวะตกควายนี่คือมันเกิดอะไรขึ้น
เขาอาจจะไม่ได้ชินกับการที่มีคนมาขี่แล้วพอเราไปขี่อาจจะแบบเขาไม่สบายตัวเขาอ่ะจริงๆก็หาเรื่องอ้างเลยสรุปก็คือเราก็ตกควายแหละ
แล้วในเรื่องเจอหน้ากันทีไรเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องให้อะไรกันตลอดเวลาเลย
ค่ะ เพราะว่าตัวไอ้ขวัญเขาเป็นคนกวนมาก
ชอบเตาะเมียตลอดอะไรเงี้ย
แล้วตัวจริงเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบเตาะไปเรื่อยๆไหมคะ
ต้องถามเขาดู
ชีวิตจริงเขาค่อนข้างจะสุภาพบุรุษมากที่สุด
ตอนนี้เขาเริ่มไม่เชื่อกันแล้วนะ
อยากให้ทุกคนดูจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสนุกเลย
ใช่ฝากติดตามตอนที่เหลือด้วย สนุกแน่นอนครับ
คาราเบล
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok gossip กระซิบ
เบรกนี้เรามาคุยกับครอบครัวของอีบัวและน้องสาวไอขวัญกันบ้างล่ะความสนุกจะขนาดไหนจ้าพี่ๆจ้า
เริ่มเลย
ในเรื่องนี้เนี่ยเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่า
แก้วค่ะ เป็นน้องสาวของไอ้ขวัญนะคะ
แล้วเวลาเห็นไอ้ขวัญเนี่ยโชว์ซิกแพคเนี่ย
คือพี่เราก็ฟิตอยู่แล้วเนาะภาพออกมาแล้วมันจะแบบทุกคนต้องดูนะคะ
ในเรื่องเขาจะขี่ควาย มีการแบบไปปลูกข้าวไปเกี่ยวข้าวกันของหนูนี่ก็คือต้องด้วยได้ใช่ไหม
ไม่ค่ะของหนูเป็นอีกหนึ่งอาชีพใหม่ก็คือการตัดเย็บผ้าตัดเย็บชุดทำชุดสวยๆเลย
ระหว่างเย็บปักถักร้อยก็ให้ไปขี่ควายแบบเขา
ควายหนูเห็นเดนิสตกน่าจะเจ็บมากหนูขอเลือกเย็บปักถักร้อยแบบแค่เข็มแทงตัวเองไม่เป็นไรค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอยาก
ค่ะในเรื่องเราจะมีความเป็นธรรมชาติกันสูงมากค่ะ ส่วนใหญ่จะมื้ออาหารไหม กินเก่ง ใครชอบกินปลา
ใครชอบ
มะลิค่ะ
ฉากไหนที่หนูรู้สึกว่าอุ้ยหนูชอบจังเลยอะ
ฉากกินข้าว
แล้วของหนูล่ะคะ
เอาจริงๆคือเมย่าตอบแทน หนูบอกพี่ฝนตลอดเลยว่ามันเป็นฉากที่ธรรมชาติที่สุดคือการกิน
และฉากไหนโหดสุดสำหรับหนู
ฉากร้องไห้ค่ะ
มันมีตอนที่จะต้องร้องไห้ด้วยใช่ไหม
ใช่ เป็นเรื่องของการทะเลาะกันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างตอนร้องไห้ค่ะหนูนึกถึงอะไรหนูถึงร้องไห้ออกมาได้คะตอนนั้น
ไม่ค่ะหนูต้องใช้น้ำตาเทียมไม่ค่ะหนูต้องใช้น้ำตาเทียม ฝากติดตามอีบัวกับอีขวัญด้วยนะคะฝากตัวน้องมะลิด้วยนะคะ
Bangkok Gossip กระซิบ